Toyota Camry นะครับคันนี้ติดชุดคานขวางของทาง Thule นะครับ พร้อมตัวกล่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่อง Force Size M นะครับผม อันนี้จะเป็นตัว Force Size M นะครับเดี๋ยวดูตัวคานก่อนนะครับ ตัวคานจะเป็น Thule นะครับ Wing Bar Black สีดำนะครับผม ตัวสีดำนะครับ ขาจับตรงรุ่นนะครับ มีกุญแจล็อกกันขโมยครบนะครับผม ขาจับเกี่ยวขอบประตูนะครับ แนบสนิทนะครับผมปิดประตูได้น้ำไม่เข้านะครับ ตัวกล่องจะเป็นตัวรุ่น Force Size M นะครับ ตัวพื้นผิวจะเป็นสีดำด้านนะครับผม แล้วก็จะมีชุดกุญแจล็อกกันขโมยนะครับ สามารถเปิดปิดได้สองฝั่งนะครับผม เรื่องกุญแจล็อกตัวคานก็มีเหมือนกันนะครับผมล็อกได้4จุดนะครับ ตัวกล่องขาจับจะเป็นก้ามปูนะครับ สามารถยึดจับกับคานได้สนิทนะครับผมมีล็อกกันคายนะครับ กล่องนะครับ เป็นปริมาตร400 ลิตรนะครับ สามารถขับขี่เร็วได้ตามปกติบรรทุกน้ำหนักได้ประมาณ100 โลนะครับผม โอเคครับสำหรับ Toyota Camry นะครับ ติดชุดกล่องนะครับ Force Size M นะครับผม